สวัสดีค่ะ EP ที่ 33 นะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวชมวัดประยุรวงศาวาสค่ะ วัดประยุรวงศาวาสนี้นะคะ เป็นพระอารามหลวงชั้นโทค่ะ ชนิดวรวิหาร ตั้งอยู่ใกล้กับเชิงสะพานพระพุทธยอดฟ้านะคะ ฝั่งธนบุรี เมื่อเดินเข้ามานะคะ ภายในบริเวณวัดนะคะ ด้านขวามือค่ะ ก็จะเป็นอุทยานเขามอนะคะ หรือว่าเรียกว่าเขาเต่า บริเวณนี้นะคะ ก็จะมีสวนนะคะ ร่มรื่นมากเลยค่ะ อีกทั้งมีสถาปัตยกรรมนะคะ ต่างๆ อีกมากมาย รวมทั้งการให้อาหารเต่าด้วยค่ะ เขามอนี้นะคะ เป็นภูเขาจำลองขนาดเล็กค่ะ ก่อด้วยศิลาตั้งอยู่กลางสระน้ำนะคะ บริเวณหน้าวัด มีศาลาราย8หน้าค่ะ ตั้งอยู่ริมสระน้ำเพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป และเป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจค่ะ มีบันไดขึ้นสู่ยอดเขา บนยอดเขานะคะ เป็นที่ตั้งของพระสถูปหล่อด้วยทองเหลือง โรงรักปิดทองสำหรับบรรจุพระพุทธรูปสำคัญไว้ภายในค่ะ สระน้ำที่ล้อมรอบภูเขาจำลองนะคะเต็มไปด้วยเต่าและตะภาพน้ำค่ะ ที่มีผู้นำมาปล่อยไว้นานแล้วนะคะ ประชาชนก็นิยมจะพาบุตรหลานมาเที่ยวเล่นบริเวณภูเขาจำลองนี้นะคะ เพื่อให้อาหารกับเต่าและตะภาพน้ำภูเขาจำลองเป็นที่รู้จักกันเรียกโดยทั่วกันว่าภูเขาเต่าค่ะ กรมศิลปากรนะคะ ได้ขึ้นทะเบียนภูเขาจำลองนี้ไว้ด้วยค่ะ ในฐานะเป็นถาวรวัตถุสำคัญของชาติ พระอุโบสถนะคะของวัดประยุรวงศาวาสนี้ เป็นสถาปัตยกรรมแบบทรงไทยค่ะ มีหลังคารถ2ชั้นนะคะ หน้าบานเป็นลายดอกพุตาน พระประธานในพระอุโบสถนะคะ เป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยโลหะปางมารวิชัยค่ะ หล่อขึ้นในปี 2371 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนามพระประธานในพระอุโบสถว่าพระพุทธธรรมวิเชษฐศาสดาค่ะ และทางด้านขวาของพระอุโบสถนะคะ ก็ยังมีวิหารของพระพุทธนาคศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปชมพระบรมธาตุมหาเจดีย์พร้อมกันค่ะ ก่อนที่จะขึ้นไปชมพระมหาเจดีย์นะคะ เราจะต้องเดินผ่านพิพิธภัณฑ์พระประยูรภัณฑาคารก่อนค่ะ ซึ่งในนี้นะคะก็จะเป็นที่เก็บสะสมนะคะ องค์พระพุทธรูปเก่าแก่ของวัดประยุรวงศาวาสแห่งนี้ค่ะ ในนี้นะคะเป็นที่แสดงพระกุค่ะ แล้วก็ของมีค่าที่ค้นพบนะคะ บนองค์พระบรมมหาธาตุเจดีย์แล้วก็ที่มีผู้อื่นมาถวายสมทบในภายหลังด้วยค่ะ ในนี้นะคะแอร์เย็นฉ่ำมากเลยค่ะสำหรับเซียนพระท่านใดนะคะ ที่มีความประสงค์จะมาส่องพระเก่านะคะ ในนี้ก็เป็นสถานที่หนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ดิฉันไม่ใช่สายส่องนะคะ ดูไปดูมาตาลายค่ะ แต่ยังไงคุณผู้ชมก็ดูกันไปก่อนนะคะ ขอดิฉันนั่งมึนแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปบนพระบรมมหาธาตุเจดีย์พร้อมกันค่ะ เดินออกมาทางด้านหลังพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็จะพบกับองค์พระพุทธรูปค่ะ แกะสลักจากหินอ่อนสีขาวนะคะ ซึ่งมีความงดงามมากค่ะ กราบไหว้ขอพรกันตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ พระบรมธาตุเจดีย์นะคะ เป็นพระเจดีย์องค์ใหญ่ค่ะ ทรงกลม สันฐานรูปโอคว่ำนะคะ มีช่องคูหาเรียงรายล้อมชั้นล่าง พระเจดีย์ 54 คูหา ชั้นบนนะคะ ถัดจากช่องคูหาขึ้นไปก็จะมีพระเจดีย์องค์เล็ก 18 องค์ค่ะ เรียงรายล้อมพระเจดีย์องค์ใหญ่อยู่นะคะ พระบรมธาตุมหาเจดีย์นี้นะคะ เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุค่ะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2450 เลยนะคะ ด้านในของพระบรมมหาธาตุเจดีย์นี้นะคะ ก็มีความงดงามแปลกตามากเลยค่ะ ดูแล้วก็เห็นถึงมนต์ขลังนะคะ แล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ที่น่าเลื่อมใสมากๆเลยค่ะ มีพระพุทธรูปประจำวันเกิดนะคะ แล้วก็มีคาถานะคะ สวดบูชาพระบรมสารีริกธาตุให้เราได้สวดบูชากราบไหว้ขอพรกันด้วยค่ะ กราบไหว้ขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็บริเวณทางออกก็จะลำบากนิดนึงค่ะ ต้องก้มตัวนะคะ แล้วก็มุดออกไปค่ะ อยากเฮงอยากรวยอยากปังนะคะ เรื่องแค่นี้สบายมากค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขา เมื่อเรากราบไหว้สักการะนะคะ องค์พระมหาธาตุเจดีย์แล้วก็องค์พระประธานของวัดประยุรวงศาวาสเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเดินออกทางด้านหลังวัดเลยค่ะ เดินไปตามชุมชนนะคะ เดินไปเรื่อยๆตามถนนค่ะ และเราก็จะไปพบกับโบสถ์ซังตาครูสค่ะ วัดซังตาครูสนะคะ หรือว่าวัดกุดีจีน เป็นโบสถ์คริสต์นะคะ นิกายโรมันคาทอลิกค่ะ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในซอยกุดีจีนค่ะ วัดซังตาครูสนะคะ เป็นศาสนสถานของชาวคาทอลิกค่ะ รูปแบบการก่อสร้างนะคะ ได้รับอิทธิพลมาจากสถาปัตยกรรมแบบเรเนซองส์และนีโอคลาสสิก บริเวณภายนอกนะคะของโบสถ์ซังตาครูสเนี่ยมีลักษณะเป็นยอดโดมสูงค่ะ ประดับด้วยไม้กางเขนนะคะ แล้วก็บริเวณโดยรอบอาคารโบสถ์จะมีรูปปั้นขององค์พระเยซูคริสต์และก็องค์พระแม่มารี ตั้งเป็นอนุสรณ์อยู่หลายจุดด้วยกันค่ะ วันนี้นะคะเราไม่ได้เข้าไปภายในโบสถ์ค่ะ เพราะว่าโบสถ์จะเปิดให้เฉพาะประชาชนนะคะ ที่เข้าไปทำพิธีมิสซาค่ะ เราก็เดินชมแค่บริเวณภายนอกนะคะ ออกมาบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ก็บรรยากาศดีค่ะ แดดร่มลมตกนะคะ เดินกันไปเรื่อยๆค่ะ ชิลๆนะคะ และตรงนี้นะคะก็คือศาลเจ้าเกียงอันเกงค่ะ เป็นศาลเจ้าของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามากันเย็นมากแล้วค่ะ ก็ศาลเจ้าปิดแล้วนะคะ เอาไว้โอกาสต่อๆไปค่ะ เราจะรีบมาเร็วๆนะคะ จะได้เข้าไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมกันค่ะ เดินเหนื่อยแล้วค่ะ ขึ้นเรือดีกว่านะคะ ชมบรรยากาศสองฟากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ กับบรรยากาศตอนเย็นแบบนี้นะคะ และเดี๋ยวเราจะไปกันที่สะพานพุทธค่ะ ถึงแล้วนะคะ มืดพอดีค่ะ สวนลอยฟ้านะคะ กลางแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ เป็นพื้นที่สีเขียวกลางกรุงนะคะ ที่กำลังเป็นที่นิยมของประชาชนโดยทั่วไปค่ะ แต่เดิมนั้นนะคะ ก็เคยเป็นโครงสร้างของรางรถไฟฟ้าค่ะ ที่ถูกปล่อยทิ้งร้างไว้นะคะ ไม่ได้ใช้ประโยชน์มา 30 ปีแล้ว ต่อมาทางกรุงเทพมหานครนะคะ ก็ได้ดำเนินโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ค่ะ เป็นทางสัญจรนะคะ เป็นโครงสร้างของสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ช่องกลางของสะพานพระปกเกล้า แล้วก็กลายเป็นสวนสาธารณะลอยฟ้าค่ะ เชื่อมต่อการสัญจรระหว่างฝั่งธนบุรีกับฝั่งพระนครนะคะ สวนลอยฟ้านี้นะคะ ก็มีประโยชน์ดีค่ะสำหรับการเดินข้ามนะคะ หรือการออกกำลังกายในช่วงเย็น แต่เวลาค่ำแบบนี้นะคะ ดิฉันก็ว่ามันเปล่าเปลี่ยววังเวงไงไม่รู้ละค่ะ เพราะว่าเวลาดิฉันเดินเดินอยู่นะคะ ก็เห็นเด็กจับกันเป็นคู่ๆค่ะสำหรับบุตรหลานของท่านใดนะคะ ที่มีเรียนกันอยู่แถวนี้นะคะ ถ้าหายไปไม่กลับบ้าน ผู้ปกครองมาตามได้เลยนะคะ อาจจะมานั่งขายติ่มซำกันเป็นคู่ๆอยู่แถวนี้ค่ะ สำหรับเด็กๆนะคะ นี่อาจจะเป็นสถานที่แห่งใหม่ค่ะสำหรับการจับโอโบะจัมมะกันก็ได้นะคะเพราะดิฉันเห็นแล้วดิฉันก็หวาดหวั่นใจค่ะ นั่งกันเป็นคู่เลยนะคะ มัธยม หญิงชายหญิงชาย ดิฉันแก่แล้วค่ะดิฉันก็ทำไม่ได้ ดิฉันก็อิจฉาเด็กอะค่ะ ดิฉันเลยเอามาให้ดูนะคะ เดินไปเดินมาแล้วก็เซ็งค่ะ ไม่ได้คู่เหมือนเด็กๆมัธยมนะคะ เลยกลับมาหาของทานกันใกล้ๆบ้านดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะซีคอนบางแคค่ะ มีงานจองเปรียงนะคะ หรือว่างานลอยกระทงนั่นเองค่ะ เราเข้ามาเดินชมกันเลยนะคะ บรรยากาศวิถีไทยๆนะคะ เก๋ๆสวยๆ กับประเพณีลอยกระทงค่ะ อีกทั้งยังมีนะคะ มุมให้ถ่ายรูป แล้วก็ร้านค้า ร้านอาหารมากมายนะคะ ให้เลือกชมเลือกชิมเลือกช็อปกันได้อย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมกันจนถึงตอนนี้ค่ะสำหรับคนที่กดไลค์ให้ก็ขอบคุณนะคะ รับชมก็ขอบคุณค่ะ ติดตามก็ขอบคุณนะคะ หรือถึงคุณจะไม่กดอะไรเลย ดิฉันก็ขอบคุณค่ะ เพราะยังไงดิฉันก็ไม่ได้ต้องการกำลังใจอะไรจากใครอยู่แล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ